สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในฐานะพระบรมราชินีนาถของคนไทย และในฐานะคู่พระราชหฤทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้วยสายพระเนตรกว้างไกล ทรงตั้งพระราชหฤทัยในการเผยแพร่เอกลักษณ์ไทยสู่สากล ทรงฉลองพระองค์ชุดไทยและตัดเย็บด้วยผ้าไทยทั้งภายในประเทศและยามเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ พระสิริโฉมและพระราชจริยวัตรอันงดงาม อย่างให้ความงามของผ้าไทยและเครื่องแต่งกายประจำชาติไทยเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก บรรดาผู้เชี่ยวชาญการออกแบบเครื่องแต่งกายสตรีทั่วโลก เฉลิมพระเกียรติให้ทรงเป็นหนึ่งในสิบสุภาพสตรีที่แต่งกายงดงามที่สุดในโลก เมื่อได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเยี่ยมเยียนราษฎร ทำให้ทรงตระหนักถึงปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนของประสบกนิกรในชนบทที่ห่างไกล เมื่อทอดพระเนตรชาวบ้านที่มารับเสด็จนุ่งสิ้นไหมมัดหมี่สวยงาม จึงมีพระราชดำริว่าการทอผ้าจะเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่ชาวบ้าน เพื่อให้ใช้เวลายามว่างจากฤดูเพาะปลูกมาทำงานหัตถกรรมสร้างรายได้เสริมให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและไม่ต้องละทิ้งถิ่นฐานไปทำงานรับจ้างในเมือง นับเป็นจุดเริ่มต้นของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
สำหรับงานศิลปาชีพเป็นงานที่ข้าพเจ้าภูมิใจมาก เพราะว่าเป็นงานที่ทำให้ข้าพเจ้าทราบว่าคนไทยของเราเก่ง มีสายเลือดของช่างฝีมืออยู่ทุกคน คนไทยเรามีความละเอียดอ่อน และฉับไวต่อการรับศิลปะทุกชนิด ขอเพียงแต่ให้เขามีโอกาสได้เรียนรู้และฝึกฝน เขาก็จะแสดงความสามารถออกมาให้เห็นได้
ทรงรับซื้อผ้าจากทุกท้องถิ่น พร้อมพระราชทานคำแนะนำในการพัฒนา ทรงติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทรงเป็นผู้นำการใช้ผ้าไทยก่อให้เกิดกระแสนิยมอย่างกว้างขวาง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงฝึกศิลปาชีพซึ่งภายหลังได้ยกสถานะขึ้นเป็นสถาบันสิริกิติ์ ทรงคัดเลือกบุตรหลานชาวไร่ชาวนามาฝึกงานหัตถกรรม สร้างช่างฝีมือประณีตศิลป์ ผู้รังสรรค์ผลงานศิลป์แผ่นดิน เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขึ้นเพื่อจัดแสดงฉลองพระองค์ที่เผยความงดงามของผ้าไทยสู่สายตาโลก ทั้งเป็นแหล่งรวบรวมความรู้และการอนุรักษ์ผ้าไทย งานด้านศิลปะวัฒนธรรมอันเป็นรากฐานสำคัญของชาติ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อนุรักษ์การแสดงโขนตามโบราณจารีตที่ผสมผสานเทคนิคศิลปะการแสดงสมัยใหม่ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพลิกฟื้นฝีมือช่างหลายแขนง ทั้งวรรณศิลป์ นาฏศิลป์ คีตศิลป์ หัตถศิลป์ ศิลปกรรม และพัสตราภรณ์ สืบสานมรดกภูมิปัญญาอันงดงามส่งคุณค่า เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รัฐบาลจึงได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาอัคราภิรักษ์ศิลปิน ซึ่งหมายถึงศิลปินยิ่งใหญ่ผู้ปกปักรักษางานศิลปะ และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา จึงประกาศให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีเป็นวันผ้าไทยแห่งชาติ พระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติมากว่าเจ็ดทศวรรษเป็นพยานแห่งพระราชปณิธานที่จะทรงสร้างประโยชน์สุขสู่ราษฎร สอดประสานการอนุรักษ์และทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมของชาติ สร้างความรักและความภาคภูมิใจ หลอมรวมดวงใจไทยให้เป็นหนึ่งเดียว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รัฐบาลและปวงชนชาวไทย